ภาวะเศรษฐกิจจังหวัดบึงกาฬในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจจังหวัดบึงกาฬอยู่ในทิศทางขยายตัวที่ร้อยละ สิบจุดแปดแปด เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนจากเศรษฐกิจด้านอุปสงค์ การใช้จ่าย ขยายตัวจากดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐภายหลังพรบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลบังคับใช้ และดัชนีการค้าชายแดนยังขยายตัวอย่างต่อเนื่องจากมูลค่าการนำเข้าสินค้าชายแดน ประกอบกับเศรษฐกิจด้านอุปทาน การผลิต ขยายตัวจากดัชนีภาคเกษตรกรรมตามปริมาณผลผลิตที่เพิ่มขึ้นของข้าวนาปีนาปรังและปาล์มน้ำมัน และดัชนีภาคบริการขยายตัวจากจำนวนนักท่องเที่ยวตามการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวตลอดทั้งปี สำหรับด้านเสถียรภาพทางเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อทั่วไปเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนในหมวดพลังงานและหมวดอาหารสดจากผลของฐานค่าไฟฟ้าที่ต่ำในปีก่อนจากมาตรการช่วยเหลือของภาครัฐ และราคาน้ำมันดีเซลที่เพิ่มขึ้นตามการทยอยลดมาตรการของภาครัฐ ประกอบกับราคาผักและผลไม้ที่เพิ่มขึ้นตามผลผลิตที่ออกสู่ตลาดน้อยลง ด้านการจ้างงานมีการขยายตัวสะท้อนจากจำนวนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่เพิ่มขึ้นและจำนวนผู้ที่อยู่ในกำลังแรงงาน เศรษฐกิจด้านอุปทาน การผลิต ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าขยายตัวร้อยละ เจ็ดจุดห้าสี่ เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนได้จากดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ สิบสามจุดศูนย์สาม จากปริมาณผลผลิตข้าวนาปีนาปรังจำนวนอาชญาบัตรสุกรจำนวนอาชญาบัตรโคเนื้อและปริมาณผลผลิตปาล์มน้ำมันเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่ร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ดหก เก้าสิบห้าจุดหกเก้า ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ และ สิบแปดจุดสี่เจ็ด ตามลำดับ ในขณะที่ปริมาณผลผลิตยางพาราลดลงร้อยละลบ สามสิบหกจุดเก้าสอง จากผลกระทบของปรากฏการณ์เอลนีโญและโรคใบร่วง ดัชนีผลผลิตภาคบริการขยายตัวร้อยละ สิบจุดหกศูนย์ จากการจัดเก็บภาษีธุรกิจเฉพาะและภาษีมูลค่าเพิ่มขายส่งขายปลีกเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบสองจุดห้าห้า และ สองจุดเจ็ดสาม ตามลำดับ ประกอบกับจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นร้อยละ หกจุดหกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลมาจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดบึงกาฬตามการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวตลอดทั้งปี ในขณะที่การจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มโรงแรมและภัตตาคารลดลงร้อยละลบ เจ็ดจุดศูนย์สอง สำหรับดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมหดตัวร้อยละลบ สองจุดสี่แปด จากจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมและจำนวนเงินทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรมลดลงร้อยละลบ หกจุดสี่สาม และลบ สองจุดสี่สอง ตามลำดับ ในขณะที่ปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เศรษฐกิจด้านอุปสงค์ การใช้จ่ายในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าขยายตัวร้อยละ สิบสี่จุดศูนย์สอง เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนได้จากเครื่องชี้ดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสามหนึ่ง จากรายจ่ายประจำส่วนราชการเพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าสิบหกจุดศูนย์แปด คิดเป็น สี่ร้อยสามสิบสองจุดศูนย์สาม ล้านบาท โดยรายจ่ายประจำเพิ่มขึ้นตามการเบิกจ่ายเงินบำเหน็จบำนาญและค่ารักษาพยาบาลข้าราชการในขณะที่รายจ่ายลงทุนส่วนราชการลดลงร้อยละลบ สี่สิบห้าจุดสองสี่ คิดเป็น หนึ่งร้อย สิบสามจุดเจ็ดสอง ล้านบาท ดัชนีการค้าชายแดนขยายตัวร้อยละ แปดจุดเก้าสอง จากการนำเข้าสินค้าชายแดนเพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดแปดศูนย์ คิดเป็นมูลค่าการนำเข้าสินค้าเท่ากับ สองร้อยสิบห้าจุดเจ็ดแปด ล้านบาท สินค้านำเข้าที่สำคัญได้แก่เมล็ดข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มันสำปะหลังตากแห้งและชาผงเป็นต้น ในขณะที่การส่งออกสินค้าชายแดนลดลงร้อยละลบ เจ็ดจุดเจ็ดสี่ คิดเป็นมูลค่าการส่งออกสินค้าเท่ากับ สามร้อยห้าสิบสี่จุดศูนย์แปด ล้านบาท สินค้าส่งออกที่สำคัญได้แก่น้ำมันปิโตรเลียมและน้ำมันที่ได้จากแร่บิทูมินัสปุ๋ยเคมีและโครงรถเกษตรเล็กรุ่น สี่ เกียร์และ แปด เกียร์พร้อมอุปกรณ์ครบชุดเป็นต้น ดัชนีการบริโภคภาคเอกชนหดตัวร้อยละลบ หกจุดเก้าหนึ่ง จากจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่และจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่ลดลงร้อยละลบ ยี่สิบจุดสองแปด และลบ ยี่สิบจุดสองห้า ตามลำดับ ซึ่งลดลงอย่างต่อเนื่องตามความระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อของสถาบันการเงิน ในขณะที่ปริมาณจำหน่ายน้ำประปาและการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดหกสอง และ สามจุดแปดศูนย์ ตามลำดับ สำหรับดัชนีการลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละลบ ศูนย์จุดสองสาม จากจำนวนรถยนต์เพื่อการพาณิชย์และจำนวนเงินฝากรวมลดลงร้อยละลบ ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ และลบ ศูนย์จุดเก้าสี่ ตามลำดับ ในขณะที่จำนวนสินเชื่อรวมเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดห้าเก้า จากสินเชื่อที่ให้แก่ภาคธุรกิจและภาคครัวเรือนเป็นสำคัญด้านรายได้เกษตรกรในจังหวัดบึงกาฬพบว่ารายได้เกษตรกรในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบห้าจุดเก้าเก้า เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนได้จากดัชนีราคาผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งหก จากราคายางพาราและข้าวเปลือกเป็นสำคัญ โดยราคายางพาราขยายตัวเนื่องจากผลผลิตหดตัวจากผลกระทบของปรากฏการณ์เอลนีโญและโรคใบร่วง ประกอบกับความต้องการใช้ยางพาราในตลาดโลกเริ่มปรับดีขึ้น สำหรับราคาข้าวเปลือกขยายตัวตามอุปทานในไทยและตลาดโลกที่ตึงตัว จากผลกระทบของปรากฏการณ์เอลนีโญรวมถึงมาตรการควบคุมการส่งออกข้าวของอินเดียที่ยังมีอยู่ ประกอบกับดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ สิบสามจุดศูนย์สาม จากปริมาณผลผลิตของข้าวนาปีนาปรังและปาล์มน้ำมันเป็นสำคัญด้านการเงินพบว่าปริมาณสินเชื่อรวมขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดห้าเก้า เท่ากับ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้าห้า ล้านบาท ในขณะที่ปริมาณเงินฝากรวมหดตัวร้อยละลบ ศูนย์จุดเก้าสี่ เท่ากับ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสี่เก้า ล้านบาท สำหรับด้านอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเฉลี่ยในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลับมาเฉลี่ยแข็งค่า ตามการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐหลังตัวเลขเศรษฐกิจและอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาด ส่งผลให้ตลาดคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะสามารถเริ่มผ่อนคลายนโยบายการเงินได้เร็วขึ้น ประกอบกับมีปัจจัยภายในประเทศเพิ่มเติมจากตัวเลขเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาด อย่างไรก็ตามในช่วงครึ่งหลังของเดือนเงินบาทปรับอ่อนค่าลงสอดคล้องกับสกุลภูมิภาค ตามทิศทางการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐที่ส่งสัญญาณว่าจะยังเข้มงวดอยู่เสถียรภาพเศรษฐกิจพบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดบึงกาฬในเดือนพฤษภาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ร้อยละ สองจุดสองหนึ่ง เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยอัตราเงินเฟ้อหมวดพลังงานเพิ่มขึ้นจากผลของฐานค่าไฟฟ้าในปีก่อนที่ต่ำ จากมาตรการช่วยเหลือค่าครองชีพเพิ่มเติมของภาครัฐ ประกอบกับราคาน้ำมันดีเซลที่เพิ่มขึ้นตามการขยายเพดานราคาเป็น สามสิบสาม บาทต่อลิตรเป็นสำคัญ แม้ว่าราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินจะลดลงจากเดือนก่อนตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก สำหรับหมวดอาหารสดเพิ่มขึ้นตามราคาผักและผลไม้ จากผลผลิตที่ออกสู่ตลาดน้อยลงเนื่องจากสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย ด้านการจ้างงานในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ร้อยละ สองจุดหนึ่งหนึ่ง สะท้อนจากจำนวนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่เพิ่มขึ้นและจำนวนผู้ที่อยู่ในกำลังแรงงาน ด้านการคลังในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณรวมมีจำนวน ห้าร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบเอ็ดจุดสามหก เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยเป็นผลการเบิกจ่ายรายจ่ายประจำจำนวน สี่ร้อยสามสิบสองจุดศูนย์สาม ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าสิบหกจุดศูนย์แปด และรายจ่ายลงทุนจำนวน หนึ่งร้อยสิบสามจุดเจ็ดสอง ล้านบาท ลดลงร้อยละลบ สี่สิบห้าจุดสองสี่ สำหรับผลการจัดเก็บรายได้ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบสามจุดสี่หก ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ หกจุดเจ็ดสี่ จากการจัดเก็บรายได้ของหน่วยงานราชการอื่นๆ และสำนักงานธนารักษ์พื้นที่บึงกาฬเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดแปดศูนย์ และ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเก้า ตามลำดับ ในขณะที่การจัดเก็บรายได้ของด่านศุลกากรบึงกาฬ สำนักงานสรรพากรพื้นที่บึงกาฬ และสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่บึงกาฬลดลงร้อยละลบ แปดสิบเอ็ดจุดศูนย์แปด ลบ แปดจุดหกหก และลบ เจ็ดจุดหกหก ตามลำดับ สำหรับดุลเงินงบประมาณในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าขาดดุล ห้าร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งแปด ล้านบาท สะท้อนบทบาทการคลังในการสนับสนุนเศรษฐกิจในประเทศ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เพจ Facebook สำนักงานคลังจังหวัดบึงกาฬ และสามารถดาวน์โหลดไฟล์ข้อมูลภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดบึงกาฬได้ที่เว็บไซต์ สำนักงานคลังจังหวัดบึงกาฬหัวข้อผลการปฏิบัติงานและหัวข้อศูนย์ข้อมูลเศรษฐกิจ ขอบคุณค่ะ